งานแล้ว
เราอยู่ที่นี่ก็น่าจะประมาณ สิบกว่าปีแล้วครับ เราอยู่ที่นี่พร้อมปั๊มเปิดเลย เปิดบริษัทใหม่ครับ ก็เลยชื่อร้านผมชื่อร้านตำไรซอ ผมก็เลยเนี่ย เอาตำไรซอมาให้ดูเลยเนี่ย ตัวเป็นๆเนี่ยครับ เนี่ย นี่เขาเรียกว่าตำไรซอนะครับ ช้างที่มีลักษณะดีเขาเรียกว่าตำไรซอ ช้างเชือกนี้มีลักษณะดีนะครับ
นี่ค่ะพบกับน้องปูเป้นะคะ ในช่อง Ole Fc Thailand นะคะ วันนี้ก็จะไปแห่งานที่ เอ้ยจะไป นะคะ ไปแห่งานที่ขอนแก่น ไปเปิดบริษัทนะคะ นี่พี่โอเล่ของเรานะคะ ส่วนคุณพ่อน้องปูเป้ก็นอนอยู่นะคะนี่ คุณพ่อนอนนะคะโอ้ลมแรงมากเลยนะคะ พี่โอเล่ก็กินหญ้าไป กินหญ้าสบายใจเฉิมเลยค่ะ ส่วนพี่ พี่เจียนะคะ พี่เจียนั่งอยู่ข้างล่างเนาะ กับคุณแม่แล้วก็คุณอานะคะ โชเฟอร์เนาะ ส่วนพี่เซียนะคะ พี่เซียก็ไปโรงเรียนนะคะ ส่วนพี่เวียก็อยู่บ้านเฝ้าน้องงามตากับพี่งามโชคนะคะ กับแม่วาดเนาะ ตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าสู่จังหวัดมหาสารคามนะคะ โอ้ยลมแรงมากเลยนะคะท่านผู้ชม ตอนนี้ก็มีแดดนะคะ เอ๊ะ แรงเลย ตอนนี้คือลมมันแรงมากนะคะ ไม่รู้ว่าได้ยินเสียงน้องปูเป้หรือเปล่า ทางนะคะ ลมก็อาจจะแรงหน่อยนะคะ นี่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยกล้องสั่นเอามาดูพี่โอเล่บ้าง เอ้ย พี่โอเล่นะคะ กินหญ้าสบายใจเฉิบเลย เขาเข้ามาเติมน้ำมันนะคะ อ่าหัวพี่โอเล่ ใกล้จะชนแล้วนะคะ แต่ว่าไม่ชนยังเหลืออีก ประมาณสิบสิบกว่าเซนอยู่นะคะ อยู่นิ่งๆ เขาจะเติมรถแล้ว เติมน้ำมัน แล้วไปจะตัดภาพไปที่ตอนเติมน้ำมันเสร็จเลยนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวน้องปูเป้จะถ่ายให้ดูด้วยนะคะเวลาเติมน้ำมัน อันนี้คนอาโชเฟอร์ของเรานะคะ ก็กำลังเปิดเอ่อนี่อยู่นะคะ เปิดฝา นี่นะคะ เราก็อยู่ข้างบน เอ่อ ข้างบนรถแล้ว
ตัวบนบนไอ หอยเซลวี
นี่
โอเค
มีหลายๆที่ นี่ เป็นไงรอบๆนะคะ นี่คุณพ่อตื่นมาดู ตื่นมาดูนะคะ เพราะว่าไม่เปิด ไม่ติดอย่างนี้ เปิดแบบเปิด
Labo.
ฝาน้ำมันนะคะ เปิดไม่ได้งั้นพ่อคุณพ่อก็ลุกมาดู
Gi gah gi. Nó gặp lâu. Gai.
อ่ะ เราเจอวัดนะคะ เดี๋ยวน้องปูเป้จะให้ดูเป็นเอ่อพระพุทธรูปนะคะ แบบรูปปั้นนะคะ สวยมากๆเลย เดี๋ยวน้องปูเป้จะให้ดูนะคะ นะคะ เห็นหรือเปล่าคะ ว้าว สวยสุดๆไปเลย เป็นรูปปั้นพระพุทธรูปอยู่ข้างบนนะคะ ข้างบนเอ่อหลังคานะคะ แล้วก็มี เอ่อพญานาคนะคะ เห็นไหมคะ อ่า ใช่ นั่นแหละค่ะ ตัวสีดำๆนะคะ ว้าว สวยสุดๆเลย สวัสดีค่ะ พบกับน้องปูเป้ในช่อง Ole Fc Thailand ค่ะ นี่เรามา ที่ขอนแก่นนะคะ มาแห่งานเปิดบริษัทนะคะ บริษัทตำไรซอค่ะ ทยอยตกใจหมดเลย
ตำไรซอ
ใช่
ตำไรซอแปลว่าอย่างครับ
แปลว่าช้างเผือกค่ะ
แปลว่าช้างเผือก ว้าว แล้วตอนนี้จะไปไหนครับนี่
ไปที่ร้านของเขาค่ะ
พาไปดูหน้าร้าน
ใช่
รีวิว
เฮ้ยกันเลย
เออ อันแล้ว ทำไมช้างใส่ชุดแค่นี้ครับ
เราใส่แค่ครึ่งตัวนะคะ เพราะว่าผ้าคลุมหัวอยู่บุรีรัมย์นะคะ แล้วก็ส่วนผ้าคลุมตัวอยู่ขอนแก่นนะคะ กำลังส่งมาน้องปูเป้ขอบคุณชุดสวยๆจากคุณแม่แอนนี่อยู่อเมริกานะคะขอบคุณค่ะปูเป้จะพาไปดูร้านตำไลโซเครื่องหนังแท้นะคะ ไปกันเลยพอไปทางนี้หรือว่าทางนี้ ทางนู้นเหรอ มีหุ่นยนต์ด้วยนะคะท่านผู้ชม มาทางนี้มาทางนี้ ทางนู้น ไปไปตรงไป มานี่มานี่
โอ้
ได้ยังไงหัว
นี่ก็คือหุ่นยนต์นะ
มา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 นี่มา
หน้าร้านนะครับผม
มา
อันนี้
ไปไปดึงมา
หุ่นยนต์หน้าร้านนะครับ
เอาไปมาไปดึงมา เน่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 หุ่นยนต์เขาเลยนั่น
ว้าวนี่ไงรองเท้าที่พ่อหามา
นี่ฮะ
มาเลย ว้าวว้าวว้าวอย่าชนอย่าชน
บนสูงบนสูงบนสูง สูง สูงมาสูง เออ
ตั้งอยู่เส้นอ่าขอนแก่นสารคามขอนแก่นกาฬสินธุ์นะครับร้านเราอยู่ที่ปตทเพชรแก่นนคร หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งง่ายๆว่าปตทบึงเนียม ครับอยู่ปั๊มบึงเนียม ถ้าใครผ่านไปผ่านมาเส้นนี้นะครับก็แวะทักทายกันได้นะครับผมร้านเราก็จะมีแบบ มีรองเท้ากระเป๋าเสื้อผ้าของใช้ทั่วไปครับ เราอยู่ที่นี่ก็น่าจะประมาณ สิบกว่าปีแล้วครับ เราอยู่ที่นี่พร้อมปั๊มเปิดเลย ปั๊มเปิดน่าจะปีห้าหกอันนี้ก็ปีหกห้าก็น่าจะสิบปีแล้วครับเปิดบริษัทใหม่ครับก็เลยชื่อร้านผมชื่อร้านตำไรซอผมก็เลยเนี่ยเอาตำไรซอมาให้ดูเลยเนี่ยตัวเป็นๆเนี่ยครับเนี่ยนี่เขาเรียกว่าตำไรซอนะครับช้างที่มีลักษณะดีเขาเรียกว่าตำไรซอช้างเชือกนี้มีลักษณะดีนะครับ เนี่ย มันเป็นภาษาเฉพาะถิ่น คนแถวนี้ไม่รู้หรอกครับว่าตำไรซอคืออะไรเนี่ยผมผมนำมาให้ดูเลยนี่คือตำไรซอนะครับเนี่ยช้างเชือกนี้เป็นช้างที่มีลักษณะดีนะครับเขาเรียกว่าตำไรซอเนี่ยเชื่องด้วยคุ้นด้วยเนี่ย สวยนะครับช้างเชือกนี้สวย มีลักษณะดีด้วยเนี่ยเป็นชื่อร้านผมเอง หลายๆคนภาษาอ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
เขียนเลขให้เลย
อีสานบนไม่รู้เรื่องไม่ไม่รู้จักภาษาเนี้ย
เขียนเลขให้เลย เขียนเลขให้เลยรอเรือครับ
จะต้องเป็นภาษาอีสานล่างครับ
ตรง ของเราสนิทที่มันออกเลยออกที่
เป็น เป็นศัพท์เฉพาะเฉพาะถิ่นที่เขาใช้กัน
เมื่อกี้ให้ ให้เลขหาครับตรงนี้ ให้เลขหาออกหนึ่งหาครับ มันง่วงเขาตอนเขาเห็นผมเห็นผมส่งโพสต์ส่งโพสต์ให้เบิ่งใน ในอันส่งลิงก์ให้เบิ่งในไลน์ครับ ที่เขานอนอาบน้ำเขายกมือขึ้นมันขึ้นเลขหามันมีเลขหนึ่งน้ำหนึ่งหาออกหนึ่งหาครับอันนี้ส่งมึงดีเด้อ นั่นแหละเขียนไว้แล้วนะจักเลยยังไงดอกนั่น เราเขียนไว้ให้เจิมเจิมของเราเลือดน่ะรวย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 น่ะนั่นยังมีรอยอยู่เลยเลยรอยคนเขียนไว้
เดี๋ยวน้องปูเป้จะพาเข้าไปดูนะคะ ว่าในร้านตำรัยซอเนี่ยมีอะไรบ้างไปกันเลย อย่างแรกที่เราเห็นอยู่หน้าร้านเลยนะคะ
รอย
ก็คือจะมีกระเป๋าแล้วก็รองเท้านะคะ แล้วก็ เข็มขัดนะคะ อันนี้คือเครื่องมือต่างๆเนาะ โอ้ นี่ก็รองเท้า ส่วนอันนี้เป็นแบบหมวกนะคะ สวยดี นี่มีหมวกแบบฟางด้วยนะคะ แบบถักสวยมากๆ แล้วก็เป็นเสื้อนะคะ มีเสื้อแขนยาวแล้วก็แขนสั้นด้วยนะคะ อุ้ยเราเจอจระเข้ ตัวจริงหรือตัวปลอมเนี่ย
ตัวจริงครับ
นี่
ตามผม
สตาฟ
อ๋อตัวปลอมนะคะไว้ใจได้
ผม สร้างให้เขาเนี่ย
ว่าผม
นี่ก็เป็นกางเกงขายาว
มันก็ใส่ไปเลย ไป
ขาสั้น
หลังจากจบคลิปเดียวไปเลยครับ
แบบปานกลางก็มีนะคะ
ครับคันก็ ก็ไม่เอาก็ได้ มันก็ใส่ชุดก็ได้
เนื้อผ้าดีมากๆเลยนะคะ นุ่มสุดๆ
ครับเนาะ ผมพูดได้ไหม
ข้างในมีแบบเสื้อคู่ด้วยนะคะ เป็นแบบเป็นเสื้อแล้วก็เป็นหมวก
เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมให้เหยียบไปข้าวเดียว
ครับถ้ามันก็ใส่ชุดมันมันก็ได้
ทางนี้ก็จะเป็นกระเป๋าแบบ
โอเคโอเคได้พี่
ครับมันก็ถึงตึงนะครับ
รัดอย่างนี้
ได้
ใส่ก็ได้ครับ
หรือว่าสะพายอย่างนี้นะคะ แล้วอันนี้ก็จะมีเป็นเข็มขัดนะคะอันนี้เป็นหนังจระเข้นะคะ
เอาเลยมา เอาเลยมา สูง สูง สูง
ของแท้หมดเลยนะคะในร้านนี้
สูง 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 สูงอ่ะสูงเออสูง นี่อันนี้ไม่ต้องซ้อมเลยพี่น้องวันนี้
อันนี้ก็เป็นกระเป๋าเหมือนกันนะคะอันนู้นคือกระเป๋าใหญ่นะคะ
ครับไม่ต้องซ้อมครับผมวันนี้เป็นเลย
ข้างบน อ่า เป็นกระเป๋าใหญ่
ขนาดนักแสดงฮอลลีวูดเขาก็ยังซ้อมบทกันอยู่วะ
อ่า
อืม
ก็
ครับ
อยากได้รองเท้าอ่ะ
เห็นมันทำแบบไหนมันใส่ไปไหน
เอาไปเลือกเอาเลยลูกไปเลือกเอาเลยหนูอยากได้คู่ไหนไปเลือกเอาเลย
อยากได้คู่ไหนปูเป้มามาเลือกเลยลูก
ไป ไปไปเลือกเอาเลยลูก
เอาละฮะ ตอนนี้ปูเป้อยากได้รองเท้านะครับผม
เลยนี่
อ่า ปูเป้อยากได้นี่นะฮะ สีดำตัวนี้นะครับผม
ยกดูดูไซส์ให้ปูเป้หน่อยปูเป้อยากได้รองเท้าหาให้ปูเป้หน่อย
รุ่นไหนลูก
อืม
เป้ชอบรุ่นไหน
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวดูให้ อันนี้สามเจ็ดใส่ได้ไหมลองดู
เรียบร้อยฮะ มาแล้ว <laughs> รองเท้าเลยนะครับผม
เล็กเกินไปค่ะ
เอาเล็กเหรอ
ใช่
ไม่ใช่ใหญ่เกินไปหมอมันใหญ่เกินไปแล้ว
ใส่ได้ไหม ใหญ่ใหญ่หรือเล็กใหญ่ตัวนั้นอ่ะ
ใหญ่อยู่นั่นนะ
มันรัดขา
สามเจ็ด
พอดีเลยล่ะ
มันยังไม่ได้ยืด
พอดีแหละ
เธอยืดนิดนึง
เลย ใส่ไปนะ
เดี๋ยวใส่ไปมันก็พอดีอ่ะ โอ้ยิ้มใหญ่เลยครับผม น่าจะชอบนะครับ
สวยไง
ตอนนี้ค่ะ
รุ่นนี้เหลือคู่เดียว
<laughs> โอ้โห
อยากได้ไหมลูก มันเหลือคู่เดียว
แต่ไม่ได้ก็ต้องได้แล้วแหละ
รู้คู่เดียวพอดีเลยครับผม
ใช่รุ่นนี้เหลือคู่เดียวลูกของขาด
เอาเลยเอาให้หลานเลยเอาให้น้องเลย
อ่ะ โอเคเอาไปใช้เลยนะ
นี่นะ
ของฝากจากขอนแก่นนะ
นี่นะของฝากจากของแก่นนะครับผมมาถึงได้เลยนะครับผม
อ๋อ อันนี้นี่นี่คู่เดิมใส่ถุงก็ได้ลูกหรือใส่คู่ใหม่ก็ได้แล้วแต่เนาะ อ่าโอเคโอเค มาเลย
ได้แล้ว
ปุ๊บ พี่เขาจะให้พี่พาไปเอา
ของฝากจากขอนแก่นนะคะดีจริงใช่แล้วต้องบอกต่อ ร้านตำไรซอ ใครมาต้องแวะ
ละ
ลุย โอเคค่ะ น้องปูเป้ก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดชมคลิปแรกและใหม่ๆของพวกเราค่ะ
แยกเลย แยกเอาคนเลย นี่แยกเลยครับ แยก
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บอลก็ดีกับบอลไปนะบอลคิดบอลคิด
เอามาช่วยแล้ว
ขึ้นไม่ได้นะครับผม นี่นะฮะร้านตำไลซอนะครับผมขายเสื้อผ้าหมวกรองเท้านะครับผม แล้วก็พวกเอ่อหนังนี่นะครับผมหนังจระเข้หนังอะไรทุกอย่างครับหนังแท้หมดนะครับผม
แป๊บนึงนะ ให้กดถ่ายรูปให้หน่อยรูปให้มันเห็นร้านกันเลยพอด้วยให้พี่เจ้าของร้านยืนข้างๆงาด้วยก็ได้มา
อ๋อได้ได้
อ่า เห็นไหม
นี่
สูงเออสูง นี่เอาสูง สูง เอาละ พี่ช้างขึ้นรถ ไปเลยค่ะ